มาดูการใช้งานเครื่องฟอกอากาศ Air Purifier XPX หรูหรามีระดับด้วยเฟอร์นิเจอร์ระดับ 5 ดาวนะครับ ตัวนี้ ใช้มาประมาณ 2 เดือน ก็ถือว่า ดีระดับหนึ่งเนาะ อาจจะมีคัดจมูกบ้างนิดหน่อยเนาะ เนี่ยเปิดใช้งานเนาะ เปิดใช้งาน หน้าจอก็จะมีตัว เปิดปิด มีตัวตั้งเวลาเนาะ มี ความเร็วลม มีเลือกโหมดกลางคืนเนาะ แล้วก็มี อันนี้คือฟังก์ชันเขานะ ก็จะมีเรื่องของ การฆ่าเชื้อไอออนลบ แล้วก็มีโหมดอัตโนมัติ ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่าฟอกอากาศ แล้วก็มีกรอง PM 2.5 ได้ด้วยเนาะ แล้วก็มีอันนี้คือไฮไลท์เนาะกำจัดฟอร์มาลดีไฮด์ก็จะอยู่ในนี้ด้วย ส่วนตรงนี้เป็นแรงลมนะ ส่วนตรงนี้เป็นอุณหภูมิเวลาเครื่องเขาวัด เหมือนถ้าเราตั้งอยู่ในห้องเนี่ย มันก็จะว่าอุณหภูมิให้นะว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้อุณหภูมิห้องของเราก็จะประมาณ 29 องศานะ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นแรงลมนะ แรงลมแล้วก็ตรงนี้จะมี3ฟังก์ชันเนาะ เวลาอากาศดี อากาศ ดีมาก แล้วก็มีอากาศแย่มากมันจะมีบอกตรงนี้นะ เบื้องต้นเราดู ความเร็วลมก่อนเนาะ เวลาเราตั้งความเร็วลม เวลาเปิดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้เราปรับ ตรงนี้ จะได้ยินเสียงเลย เร็วนิดหน่อย แล้วก็อีกทีหนึ่ง ก็จะดังเลยเนี่ย อากาศก็จะดูดเข้าไปเนาะ อากาศจะดูดเข้าไปตามช่องนี้นะ แล้วก็พ่นออกไปข้างหลังตรงนี้เนาะ แล้วก็ อันนี้ตัวอัตโนมัติก็จะหายไปนะ อันนี้ เสร็จแล้วถ้าเราเหมือนเวลากลางคืนเรานอนอ่ะ เราไม่อยากให้เห็นจอตรงเนี้ย เราก็ มันก็จะปิดจอให้ พัดลมก็จะดับ แต่ว่า เครื่องยังทำงานเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ดูดเหมือนเดิมเนาะ เสร็จแล้ว ถ้าเราจะตั้งเวลานะ ตั้งเวลาเราเลือกตรงนี้เนี่ยมันจะคิดเป็นชั่วโมงเนาะ1 ชั่วโมงเครื่องดับ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง6 ชั่วโมง7 ชั่วโมง ได้ประมาณ8 ชั่วโมงนะ สูงสุด8 ชั่วโมง เต็มที่ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยโดยรวมก็ดูหรูหรามีระดับอยู่นะเนี่ยผมยังไม่แกะพลาสติกออกเลย กลัวมันเก่าก็เลยไม่แกะ โอเคคลิปนี้ครับขอบคุณครับ ไปอีก